พลพรรคนักปรุง plus
อัฟโฟกาโตนะครับเป็นของหวานกึ่งเครื่องดื่มสไตล์อิตาเลียนนะครับหลักๆแล้วเนี่ยเขาก็จะประกอบไปด้วยไอศครีมวานิลาที่เสิร์ฟมาพร้อมกับเอสเปรสโซ่ช็อตหรือว่ากาแฟเข้มข้นนั่นเองนะครับคำว่าอัฟโฟกาโตเนี่ยเขามีความหมายว่าถูกทำให้จม ซึ่งสื่อถึงเจ้าตัวไอศครีมที่จมอยู่ในตัวกาแฟนั่นเองครับซึ่งวันนี้นะครับอัฟโฟกาโตของเราจะผสมผสานรสชาติของช็อกโกแลตเข้าไปด้วยครับและในการทำช็อกโกแลตนะครับวันนี้พลจะใช้ผงโกโก้ทิวลิปโกลด์ซึ่งเป็นเครื่องดื่มโกโก้ชนิดไขมันโกโก้ 22-24% ครับเรียกว่าเป็นผงโกโก้ระดับพรีเมียมนั่นเองครับผงโกโก้ตัวนี้นะครับเมล็ดโกโก้ทั้งหมดเนี่ย 100% มาจากแอฟริกา ซึ่งขบวนการผลิตและก็นำเข้ามาจากประเทศฝรั่งเศสครับผงโกโก้ทิวลิปโกลด์ 1 ช้อนโต๊ะครับ โกโก้เข้มข้นของเรา ใช้น้ำร้อนเพียง 1 ช้อนโต๊ะครับปรุงรสด้วยน้ำผึ้ง 1 ช้อนชา ข้อดีของผงโกโก้ตัวนี้นะครับ ละลายง่ายเหลือเกินครับ เพื่อความสวยงามปาดโกโก้เข้มข้นลงบนขอบแก้วนะครับใส่โกโก้เข้มข้นที่เหลือลงในแก้วครับตามด้วยส่วนประกอบของวานิลาไอศครีม ก่อนรับประทานนะครับเราก็แค่เทเอสเปรสโซ่ร้อนๆลงไปรับประทานร้อนๆเย็นๆนี่แหละครับอร่อยที่สุดแล้วครับ หาสูตรนะครับแล้วก็สามารถรับชมคลิปทำอาหารของเราย้อนหลังได้ที่ www.ponfoodmafia.com ครับและเพื่อให้ใกล้ชิดกันมากขึ้นเพื่อนๆสามารถสื่อสารกับเราติชมรายการได้นะครับผ่านทางช่องทางโซเชียลมีเดียไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube IG TikTok แล้วก็ LINE แอดครับ